เบรกเรื่องนั้นไปก่อนเนาะ
เบรก
อายุเท่าไรแล้วนี่ปัจจุบันนี่นะ
66หนึ่งดอก
โอ้66
หลายคนกว่าปะทอ70นะสิบ่ฮอดหรือว่าได้ละเนาะ
66เมียผู้นี้นี่คนที่เท่าไหร่เนี่ยนี่
คนที่ห้าได้
ป้า
คนที่ห้า
คุณแผนลาวได้นี่
คุณเพนนะ
คุณแผนได้นี่
แต่ว่าฉายาเพิ่นน่ะคุณช้าง
คุณช่างเนาะ <laughs> คุณแผนลาวได้นี่ข่อยเบิ่งนี่
จางว่านี่แหละเนาะ
บ่ได้มีหยังบ่เดี๋ยวมาแบ่งมาหยังก็บ่ได้บ่
โอ้ย
ในหนึ่งก็บ่ได้บ่
มันก็บ่มีนะบ่ได้มีแต่อย่างใดพี่น้องลูกหลานนี่คันมีเนาะมันบ่มีแนวนั้น
มีแต่กระตนกระโต
มีแต่กระตนกระโตความเว้าก็เว้าก็บ่ได้ลมได้หยอก
เอา
เมีย
เอาสบายดีพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องFC ของตุสิทธิ์เบิดทุกคนทุกท่านพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสิเป็นFC พี่น้องอยู่ทางฝั่งไทย พี่น้องอยู่ฝั่งลาวและพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเบิดทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องของตุสิทธิ์ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องมื้อนี้ตุสิทธิ์ ครั้งแรกเนาะพี่น้อง คันว่าเบิ่งหลายๆช่องอาจจะคุ้นเนาะอันนี้กะโลเฮือนสีนี่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ตุสิทธิ์พามาหาของดีพี่น้องเอ้ยเนาะ พามาหาของดีพี่น้องเอ้ย ของดีคือเว้านี่กะ สิฮู้ว่าจักสิได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย มากะได้ยินข่าวแว่วๆมาเนาะกับมี FC นำแน่บอกไอ้ตุสิทธิ์ว่าลอง ไปหา พ่อเฒ่าพายเบิ่งดู ตอนนี้ ตุสิทธิ์อยู่ทางเฮือนพ่อเฒ่าพายคือว่าพ่อตู้พายเด้อพี่น้องเด้อ เนาะกะพาพี่น้องมาถามหาของดีนำพ่อเฒ่าพาย เป็นหยังคือว่ามาถามหาของดีนำพ่อตู้เพิ่นพี่น้อง ก็คือว่าทางพ่อตู้นี่เพิ่น ได้ภรรยาที่ว่า เป็น เด็กน้อยพี่น้องเนาะเอาว่าตามความจริงแหละเนาะได้เมียน้อยแต่อันนี้คือความปรารถนาของผู้ชายหลายๆคนในโลกนี้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่พ่อเฒ่าพายนี่เราเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยเนาะนี่สิมาถามเราว่าเรามีของรับของดีนะได้เนาะก็ต่างมาลิ้นมาหัวมาถามข่าวถามข่าวอะไรบ่เคยมาเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะก็อยากให้พี่น้องทางฝั่งไทย ทางลาวเฮาได้เบิ่งได้ชมนำกันพ่อเฒ่าเพิ่นนี่ก็ เพิ่นอายุจักปีแล้วเนาะแต่สิมาถามนำกันคือแข็งแรงคือยังปึงปังเนาะ ไปได้สูตรยาดีนะไรหรือว่าของดีนะไรบอกพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวตุชิตสิพาไปนั่งไปล้มกับพ่อเฒ่าเพิ่นเนี่ยเพิ่นก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวสบายดี
สบายดี
สบายดีพ่อตู้
สบายดี อันนี้มันขายยาก พอสิบ่อยากอันนั้น
อ๋อ
มันตายเลย
ขายยาก
มีแต่ล็อก
ล็อกไว้เลย
เอาเข้าเฮือนออกเฮือนทางใดซะ
ออกทางพุ้นบ่ ทางนอน
ทางหลังพุ้นเนาะ
เฮือนมันบ่แม่นเฮือนพ่อใหญ่นี่ เฮือนลูกสาวนะ
เป็นลูกสาวพ่อใหญ่
มาอยู่เฮือนเฝ้าเฮือนลูกสาวก็แม่น
อ๋อ อ้าว บัดเฮือนเจ้ากับเมียเด้ซะ
เฮือนก็พุ้นแหละ อยู่บ่อนเมียไปเกี่ยวข้าวพุ้นแหละ
เดี๋ยวนี้นั่นบ่ อ๋อ เมียบ่ได้อยู่บ่มื้อนี้
บ่ เพิ่นไป
โอ้ย ว่าสิมาเห็นหน้าเมียพ่อตู้พาย บ่ได้เห็นแล้วซะ
บ่เห็น พี่น้องเอ้ย ก็เห็นในคลิปนั่นแหละเนาะ
โอ้ย เสียดายเด้เนาะ มาบ่พ้อซ้ำอันนี้
เพิ่นไปเอาหลาน
ข้อยชื่อชิดเด้อ สิมาหามื้อนี้ มีแนวมาถามมาหลิ้นนำได้มื้อนี้นะ มีของดีอยู่บ่ มาแบ่งกันแน่
<laughs> บ่มีของดีเนาะ
บ่มีบ่
อ๋อ
มีของดีหรือว่ายาดี หรือว่ามีคารมแนวใดน่ะนี่
ยาดีก็บ่มีของดีก็บ่มี
บ่มี
บ่มี
บ่มีหยังเลย
บ่มีหยัง
บ่มี คือได้แนวดีแท้จ้ะ
จักว่าแหละเนาะ ตัวนี้นี่ก็มันสายแน่นหน้าแกนนะว่ามัน
มันบ่แม่น
จักว่าหลายอยู่เนาะ แต่ FC แต่กกแต่เค้า เล่าแต่บิดเนาะ เพิ่นว่า เอ้า พ่อเฒ่าพายนี่ฮั่งมีเป็นดีบ่
โดย โดย นั่นแหละ จังว่ามีดีหยัง
ตะกี้นะว่าพ่อเฒ่าพายได้มีโรงงานบริษัทหยังสิมีไปสัง มีแต่เชือก มีแต่มือ 10 นิ้ว เฮาว่า คำของดีก็บ่มี
หรือว่าหล่อ หรือว่าหยังบ่ตะกี้เนาะ
บ่ ก็บ่ได้หล่อกันนี่แหละเนาะ เฮาว่าทาง FC ทางนั้นว่าเขาว่ามีของดี บ่มีสนอกเสน่ห์เนาะ
มีเสน่ห์บ่ มีเมตตามหานิยม
เพิ่นเว้าหั่นนะ เพิ่นอันเคลียร์มาน่ะ คำพ่อเฒ่ามีสิใส่เอาไปสังอีนี่เฮาว่า
โอ้
ใส่เอาอาเซียผู้ไปทางเครื่องบิน
เอาเจ้เอาหยังผู้บ่
เอาแล้วสารวัตรเนาะ ยังบ่มีเลย
แน่ยังบ่ได้ยอมเลย
ถ้ามันมีตอนนั้นน่ะนะ
แสดงว่า
ตอนนั้น
แสดงว่าบ่ได้ยอมนะอันนี้เนาะ แสดงว่าเอาผิดพลาดซื่อๆนะอันนี้เนาะ
บ่แม่น
ว่าตั้งใจเอาแล้วว่าผู้นี้
มันใส่แน่นแล้วมันจะได้เนาะ
ก็เลยว่า คือความหมายพ่อตู้ว่า คันว่ามีคือ FC เว้านี่ บ่เอาดอกผู้นี้เนาะ
บ่เอาแล้ว
เอาผู้ว่าเฮาเอาแล้วเฮามีเงินมีคำบ่ได้เนาะ
ว้าย ไปก็ไปทางอากาศพุ้นเนาะ
อ๋อ ทางอากาศขี่ยนต์น่ะบ่
ยนต์พุ้น
โอ้ ไปทางอากาศพี่น้องเอ้ย
อันนี้หลายคนก็เว้า มันบ่มีแหละ จักจะเฮ็ดแนวใด มันหักเป็น จังว่าหลายคนคืออัน FC ผู้ลางคนเพิ่นฟังธรรมะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
เพิ่นบ่ได้เว้าทารุณนะ เพิ่นก็ว่า ของลาวขู่ลาว
อื
ผู้ลางคนก็โอ้ยสิตายนำเด็กน้อยก็มีได้ผู้อันผู้อิจฉาหาเนาะ
ม เออ เอาผู้อิจฉาบ้านฉันเนาะเขาได้เมียน้อยเนาะ
ผู้อิจฉา ผู้อิจฉา
แม่นๆ
ก็หลาย แล้วพวก คือหมู่เจ้านี่ก็หลายคนน่ะมาอิจฉาบ่เฒ่านะเฒ่าที่
<laughs>
นาว่าฮีบออกแต่เฮือนเฮาโลด
โอ
อ๋อไปปะพวกมาถ่ายเรา
้ มาแล้วบัดถามว่าอิจฉาไปยังเนาะ
พวกมาถ่ายนะ มันมาเห็นเมียพอตื่นเนาะคนลังคนนะนะ
โอ้
อ๋อ
อันนี้จะเข้ามาบ่มักมันตื่น
มาฮะ มาเห็นเมียเจ้าหล่นมักเมียเจ้า
จังว่ามัก หรือว่าแนวใดแล้วตัวนี้นะ
<laughs> โอ้เจ้าเห็นได้ไล่มือเลย
ครับ เฮาว่าเขาเว้าแนวนั้นน่ะหิมออกสิมาเว้าแนวนั้นเนาะมันบ่ถึก
อ๋อเมียเฮากะหักเนาะ
คำมีเฮาเอาแล้วมาโลดขันโตมีอัน100 ล้าน1,000 ล้านเอาไปโลดคำมีเฮาเอานะ
อ๋อเฮาสิยกให้เนาะ
สิยกให้โลด
มีบ่ผู้มาเห็นกับมักเมียพ่อเฒ่านี่กะ
อันเว้าขออนุญาตกะบ้านโคกกับผู้หนึงเนาะหรือบ้านใดแล้วเบายาว
โอ้
ก่อนมาล้มก่อนเช้าบ่ ตัวนี้ก็บ่ถึกได้เว้าเนาะ
อ๋อบ่แม่นแล้วเว้าหยอกบ่
มันบ่เป็นหยอกได้หยอกก็หยอกนี่เนาะ
<laughs> เออ
มันอยากหยอกนี่บ่ต้องปานนี้ไปหยอกกันธรรมดาบ่ต้องทายเฮาก็ฮู้จักบ่แม่นดอกจะขมักบ่มักคำมันเว้าผิดเนาะ
บ่ทายเนาะเอาหยอกธรรมดาอ๋อ
เลย
แต่ตัวนี้ว่าง่ายก็คือพอเฒ่าก็ว่า
เราบ่อยากให้ยอก
บ่มักบ่อยากให้หยอกเลยเนาะ
หยอกพอหยอกมันไปเบิด
ให้เข้ามาก็บ่ให้หยอก
บ่แม่น
ในโลกแน่เนาะ
แม่
เข้าใจหัวอกคนเป็นผัวพี่น้องเอ้ย
เราว่าคำว่าสิหยอกแบบเด็กน้อยนะหยอกหลังกล้องหลังแกล้งนี่ไร
หยอกแล้วกล้องเฮาก็บ่ได้ให้ดอกเนาะ
อันนี้แบบหยอกออกหน้าคลิปหน้าหยังแบบ
มันบ่ได้
มันคนเห็นบนโลกคือประตูเว้าเนาะประตูเนาะ
บ่โลกได้บ่โลกได้
อ่ะ กะเนาะห้อยกัน <laughs> เฮาก็ได้เมียน้อยเมียงามแน่กะเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ว่าเฮาก็คือเรื่องที่ว่าพ่อเฒ่าว่าเพิ่นบ่อยากให้ ผู้บ่าวหรือว่าผู้มาทายนี่หยอกเมียเฮาก็บ่พอใจเนาะ
แม่นๆเอาคือน้ำเพลงยังเพิ่นยังเว้าอยู่เด้เมียเด็กต้องมันตรวจเช็คร่างกายเด้
ตัวเช็คร่างกาย
ก็แม่นอยู่แล้วเนาะอันนี้
เรื่องเอ้า
คนละคนก็อยากหยอกซื่อๆก็มี
กับบ่เป็นหยังกันน่ะเนาะ
ฮักก็บ่เป็นหยังฮักหยอกได้ไอ้นี่น่ะมันผิดเนาะ ผิดแล้วมันไปบนโลก
เอ้าประตู เดี๋ยวสิถามก่อนบาดนี้ เบรกเรื่องนั้นไปก่อนเนาะ
เบรก
อายุเท่าไรแล้วนี่ปัจจุบันนี้นะ
66หนึ่งดอก
โอ้66
หลายคนก็บ่เท่า70นะสิบ่ฮอดหรือว่าได้ละเนาะ
66เมียผู้นี้คนที่เท่าไรเนี่ยนี่
คนที่ห้าได้
ป้า
คนที่หา
คนที่ห้า
คุณแผนลาวได้นี่
คุณเพนนะ
คุณแผนได้นี่
ตั้งแต่ว่าฉายาเพิ่นน่ะคุณช้าง
คุณช่างบ่ <laughs> คุณแผนลาวได้นี่ข่อยเบิ่งนี่
จางว่านี่แหละเนาะ
บ่ได้มีหยังบ่เดี๋ยวมาแบ่งมาหยังก็บ่ได้บ่น้อย
โอ้ยบ่ได้มี
ในหนึ่งก็บ่ได้บ่
น้อยหนึ่งก็บ่มีนะบ่ได้มีไปทางใดพี่น้องลูกหลานนี่ก็มีเนาะ มันบ่มีแนวนั้น
มีแต่กระตนกระโต
มีแต่กระตนกระโตความเว้า ก็เว้าก็บ่ได้ลมได้หยอก
เอา
เมียน่ะเนาะจักว่าได้แล้วมันเป็น
เรามันเล่าสู่พังสู่ลูกหลานพังดู ຄືອັນເມຍທີ່ຜ່ານມານີ້ເລີກລາບໍ່ ຫຼືວ່າເພິ່ນຫາຍຈາກໄປ ຕາຍຈາກ?
ສາມຄົນນີ້ ຕາ ສີ່ ເຖິງເມຍໄທໄດ໋.
ໂອ້
ຕາຍນະ
ໄດ້ຄົນໄທອີກ.
ເມຍໄທກໍຜູ້ໜຶ່ງ ສ້າງເຮືອນ ໂອ້ຍ ຫຼັງຊ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ.
ມີລູກນຳກັນບໍ່ແຕ່ລະຄົນ?
ເມຍໄທນີ້ລາວປາດມະເຮັງ
ເປັນ ກໍເລີຍບໍ່ມີລູກ ບໍ່ມີມົດລູກ.
ປາດມະເຮັງມົດລູກເລີຍບໍ່ໄດ້. ແລະເມຍອັນລາວນີ້ ຫຼັງນີ້ກໍໄດ້ສອງ ນີ້ເຮືອນນີ້ ເມຍໂຕນີ້ນີ້ ເມຍໂຕນີ້ນະເບິ່ງ ເມຍໂຕກົກແຕ່ເຄົ້ານະກະ
ເມຍຄົນກົກຄົນເຄົ້າ.
ເມຍພໍ່ບ່າວແມ່ສາວນະໄດ້ສາມ.
ສາມ ໂອ້ ຄົນແລກເນາະ ຫຼັກແລກ ຫຼັກແລກ ໂອ້
ສາມປຶບ ໄປມາແຕ່ໄທແລ້ວມາລົບເອົາຜູ້ນີ້ ໄດ້ສອງ ຕາຍຜູ້ໜຶ່ງ ເມຍໂຕຫຼັງນີ້. ບາດນີ້ເມຍໂຕອັນທີສາມ ທີສາມອັນໃນບ້ານວ່າຊັ້ນເສຍ. ຜູ້ນັ້ນເສຍໄດ້ 4 ປີແລ້ວ ຈັ່ງມາໄດ້ກັບນ້ອງ.
ໂອ້ ຈັ່ງມາໄດ້ກັບຄົນສຸດທ້າຍນີ້.
ຄົນສຸດທ້າຍແລ້ວ ຄົນ
ຄົນສຸດທ້າຍບໍ່ ຍັງຫົວ
ເນາະ
ຍັງບໍ່ໄດ້ຍອມບໍ່ດຽວນີ້. ໂອ້ຍ
ຄືຊິແມ່ນສຸດທ້າຍແລ້ວວ່າຊັ້ນນີ້ແຫຼະເນາະ.
ກະວ່າຊິຄົນສຸດທ້າຍເນາະ.
ກະວ່າຫັ້ນແຫຼະ.
ຫາກວ່າຍັງເວົ້າບໍ່ໄດ້
ຍັງເວົ້າບໍ່ຖືກ
ເນາະ ຕົວວຽງເອີຍ.
ເວົ້າໄປກ່ອນມັນກໍບໍ່ຖືກເນາະ.
ເອົ້າ
ແຕ່ລະຄົນນັ້ນບໍ່ໄດ້ມີແບບວ່າຜູ້ນ້ອຍແບບນີ້ເດ້ຕູ້ສິດ. ອັນນີ້ບາງເທື່ອຈັ່ງຊິເປັນມີຄົນສຸດທ້າຍລາວໄປຈັກແຫຼະ.
<laughs>
ເພາະວ່າແຕ່ຄົນແບບລຸ້ນອາຍຸລຸ້ນລາວຄາວດຽວກັນບໍ່ປະຕຸ?
ຫາກອັນ
ມ່ວນກ່ອນນະກໍລຸ້ນ ກໍເຮົາກໍຈະແກ່ແດ່ເນາະ.
ກ່ອນໆນະເນາະ.
ຊ່ຳເອື້ອຍຊ່ຳນ້ອງ
ແບບວ່າຊ່ຳແບບ
ກໍຊ່ຳດຽວແຫຼະເນາະ. ມັນ
ຫາກອັນທີ່ຜ່ານມານັ້ນ ແປວ່າເພິ່ນເສຍຈາກເຮົາບໍ່ ຫຼືວ່າ
ເສຍເບິດ?
ເສຍເບິດເນາະ ຈັ່ງມີແຕ່ລະຄົນເນາະ.
ຫາກຜູ້ນີ້ກໍປະໄດ້ ປະຜູ້ນີ້ແລ້ວປະຜູ້ນັ້ນ. ອັນນັ້ນເມຍກ່ອນນີ້ຈັກວ່າປະ ກໍຄືບໍ່ວ່າປະ ເມຍກົກເມຍເຄົ້ານະ ຄາວບ້ານເມືອງວຸ້ນ ຄາວສະໄໝປະຕິການ.
ໂອ້ ຄາວສົງຄາມ.
ຄາວສົງຄາມ ແລ້ວກໍໃຜກໍວ່າຢ້ານ ຢ້ານແລ້ວທະຫານເກົ່າຢ້ານເຂົາຈະຈັບ ເຂົາຜູກແທ້ກັບຄຳພວກອອກວິດ ເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ສຳມະນາດອກເນາະ.
ແມ່ນ.
ຜູ້ອັນຮຸນແຮງເຂົາກໍຂຶ້ນສຳມະນາ ໂດຍ ຢູ່ເໜືອຫັ້ນເດ້. ແລ້ວກໍຄິດວ່າຢ້ານວ່ານັ້ນກໍປົບແຫຼະ.
ເຈົ້ານັ້ນບໍ່ປົບ?
ປົບໄປຢູ່ປ່າຢູ່ດອນ ເຮົາວ່າ
ກໍເລີຍແຍກຈາກກັບເມຍ.
ເລີຍໄປໃຜໄປມັນກັບເມຍນະ.
ໂອ້
ແລ້ວກໍເມຍກໍເລີຍວ່າ ລາວກໍອົດລົນທົນບໍ່ໄດ້ ລາວກໍເອົາຜົວເນາະ ເຮົາມາເຮົາກໍເອົາເມຍຕົວນີ້ມານີ້.
ເມຍຄົນນີ້ ເພາະວ່າເມຍມີຜົວໃໝ່ເດ້.
ເອົາເມຍຄົນນີ້.
ໂອ້ ກໍເລີຍ
ໄດ້ລູກສອງຄົນ ຜູ້ໜຶ່ງຕາຍ ປະອີກຜູ້ນີ້ ຈະໄປເອົາຜູ້ອັນເສຍນະ.
ໂອ້ ເອົາຜູ້ນັ້ນແລ້ວ
ຜູ້ນັ້ນເສຍບັດນີ້ນະ.
ເສຍແລ້ວມາຜູ້ນີ້ບັດນີ້.
ບໍ່
ຍັງອີກຜູ້ໜຶ່ງ.
ผู้นั้นเสียแล้วจังไป
คนที่สามบ่พุ่นน่ะ
คนที่สาม
บัดนี้คนที่สี่
คนที่สี่อันอยู่เมืองลาว อยู่ไทยก็แต่งรีได้มัน ก็ธรรมดาแต่
ไปพ่อได้กับผู้อยู่ไทย
โอ้ยก็ไปอยู่พุ่นแหละเนาะ
ไปทำงานบ่
ก็ทำงานกันแม่นปบนะ
อ๋ออันนี้สงครามนี่บ่
ปบสงครามอยู่นี่ก็ไปรี่ไปสอนอยู่พุ่นแหละเนาะ หลายคนแหละจะได้ลูกได้เมียนะผู้เป็นเฮือนเป็นช้างก็ยังนะกูมือนี่ บ้าน นากอยนี่ก็จะได้คนยังอยู่โพ
อืม
นากอยชุมตะบุ
โดยโดย
ลูกนี้ ประมาณจะคนกะว่าฮอดบ่ชาวคนลูก
บ่ได้
เราบ่มีลูกหลายเลยตุ
บ่
แม่น
เมียก่อนนะกะว่าละสี่คนอย่างนั้นนี่
โอ
เมียพ่อบ่าว้ไม่เช้าได้สามเนาะ มาเอาตัวนี้ได้สองยังคนหนึ่งเป็นหาเนาะ มาเอาอันพวนเสียกินนี่นั่น ซ้ำว่าบ่ได้เสีย9 เดือนออกแต่แห่ถึงทม ข้าวเมืองลาวเขาบ่มีรถย่างแต่ในห้องบันดาลบ่มีรถพอคัน
อืม
ย่างไปเห็นยังอ่ะนะ
ย่างไปปัวอยู่ไปกวดอยู่เมืองมุก
ไปหมอบ่โอ้หาหมอ
ไปหาหมอแล้วก็ย่างแต่ในห้องท่าโพกเจ้าว่าคำไปแล้วเนาะ
โอ
อืม
คำมากอะ
้บ่มีเลยรถนี่
โอ้ยเห็นบันดาลไม่ได้มีรถพอคันเลย
คือเดี๋ยวนี้เราให้กว่าเช่นนี้
ว้ายแต่กี้น่ะเนาะมันจะมีแต่คนทางอันนี้ก็ยัง
บัดนี้ให้กว่าหมดเนาะเดี๋ยวนี้
แถวบ้านลานแห้งรถหลาย
ไม่ต้องจะหุ่มแล้ว ข้าวนั่นได้ ครับ
บัดนี้แหละ บัดนี้นี่เมียกันก็เลยเสียบ่
เสียผู้นั่นก็ได้
เสียย้อนไปของหมอบ่ทันนี่บ่
ทันอยู่ไปกับ หมอประสาทดังๆเนาะ
โอ
หมดชุดยอ้ดหมอประสาทเนาะเมียหกคนหมอประสาทได้ว่าจะฮอดเพื่อนแห่งเมียหลายเพื่อนคน
แฮงโอ้ อันนั้นกับคุณแผนคือกัน
และญาปองเนาะว่าบ่ได้เว่าควันเพิ่นเนาะเว่าพื้นจริง
ว่าพื้นลิ้นเนาะ
ว่าพื้นลิ้นกับแม่นเพื่อนนากะ อาปองเราว่ามีแต่เมียเพิ่นเบิดเลยแพทย์เนี่ย มาแต่ห้องหมอใหญ่แล้วก็เข้าคลินิกตัวเองแล้วเนาะก็เข้าห้องไปห้องมันแล้วเรานะ
อ๋อแบบว่าเมียเราก็เป็นหมอเบิด
เมียเราเบิด
เป็นหมอเบิด
อ๋อ
เมียกับพังควมอะไรเนาะ
โถคนแนวคนรวยเนาะ
เนี่ยหาเงินให้เนาะ
เมียก็มีเงินเดือนผัวผมบ่เว้าแล้วห้องหมอชุดนำเราเนาะ
มีเงินให้ใช้ เราเป็นเจ้าของเนาะ
ฉันเป็นเจ้าของแล้วเป็นหัวหน้าใหญ่หมู่เนาะ
เรื่องอดีตเฮาประมาณชั้นนี้พี่น้องเนาะ เดี๋ยวบัดนี้สิมาถามมาประตู เรื่อง สุขภาพของมื้อนี้ก็ยังแข็งแรงคือเก่าปกติ
ธรรมดาอยู่
ก็ตามวัยตามอายุ
ตามอายุหักยัง แห้งอยู่หรอก
เวียกงานยังได้คือเก่า
ได้เวียกงานก็ได้
โอ้ เวียกกลางเว้นนี่ก็วึงปัง
โอ้ยเลิกกับเว้นกันเลยก็บ่ใกล้แล้วนี่ไปเกี่ยวข้าวนะที่ว่าจะได้หาบได้คนเองหมดแล้วเนาะ
อ๋อ
บัดย่อสอบข้าวสอบน้ำได้ฉะตุ
ย่อกับมันก็ เฮาหาลูกหลานแก่กับเขาได้ย่อยเนาะ <laughs> เขาหามก็หามใส่เขา
เฮาเป็นอาวุโสเลยเนาะ
เฮาเป็น
เฮาใช้ลูกใช้หลานก็ที่แต่บ่ใช้นะลูกหลาน
แต่ว่าเฮาจ้างหลุดเขาก็ย่อให้รถแหละเนาะ
โอ้ได้คือบัดนี้นี่น้องชื่อเมียนี่น้องจิมมี่บ่ อายุเพิ่นจักปีแล้วนี่
ว่า17ปีนี่แหละ
อ๋อ17ปีนึงเด้พี่น้องเอ้ย
ตะกี้น่ะ15
เมียข่อยยังเฒ่ากว่าอีก <laughs> อ้ายเดี๋ยวสิถามประตูก่อนไปพ่อกับน้องจิมมี่เพิ่นอยู่ไสแต่แรกไปเจอฮักกันนะ
ก็แม่
ว่าง่ายๆเนาะไปเจอฮักกันนะ
ไปเผาอ้อย
ตู้พายนี่ไปเผาอ้อย
อ้อย
เผาอ้อยอยู่ไสน่ะ
อยู่ทางหน้าเพิ่นพุ่นแหละ
อยู่บ้านนี่บ่
บ่
อย่าเขินอย่าเขินเพิ่นเขินเนาะพี่น้องเนาะจีกเจี้ยจีกอย่างนี้อย่าเขินได้ดิ
บ้านหัวผา นากับเจ้านั่นอยู่ในทิศป่าอ้อย
อ๋อเอาไปพ่อกันที่ป่าอ้อยเลยเฮ็ดได้บาดนี่
พ่อก็
หยอกกันบ่ล้มบ่
บ่ได้หยอกบ่ได้ล้มนะ
เอาเฮ็ดได้คือมักคือตัดสินใจ
บ่จักแต่ว่าไผก็บ่จัก
หาจักว่ามีแนวดีของดีของหยังบ่จักบ่
เราก็บ่จักเฮาก็บ่จักเราก็บ่เคยอัน
เราก็เคยมีผู้บ่าวมาหรือบ่
บ่เคยมี
บ่เคยอีก มาพ่อประตูพายเป็นคนแรกคือกัน
คนแรกคือกัน แล้วจนบ่จักความมักนะ
จักปีแล้วนี่อยู่นำกันนี่
2 ปีปลายนี่เด้
แสดงว่าอยู่นำกับอันน้องจิมมี่นี่แต่อายุ15 แต่อายุ15พี่น้องเอ้ยเนาะ ปัจจุบันนี่ก็ยังอยู่นำกัน
อยู่นำกันนี่แหละ
โอ้นั่นแหละเนาะได้ยินข่าวนี่แหละก็เลยมาแต่ว่า FC บอกให้มาหานั่นแต่โดนแล้ว แต่ 4-5 เดือนก่อนพุ่นแต่ว่าบ่มีโอกาสได้มาพ่อตู้เอ้ย ว่าสิมาลิ้นมาเยี่ยมสิซื้อเอ็มร้อยมาสู่กินเห็นได้เมียน้อยอยากให้ร่างกายแข็งแรงมีสูตรหรือบ่มียากินมีหยังอยู่บ่
บ่นะ
รักษาสุขภาพนั่นได้สารักษา
บ่ได้มีนะ
อยู่แบบธรรมชาติ
อยู่ธรรมชาตินะ จังว่าเฮ็ดตัวนี้หลายๆเอ็มร้อยกับเราเนี่ยเราอยากเสียสุขภาพ
โอ้กินเอ็มร้อยกับเหล้าหลายโพด
หักพอกินหักอ้ายก็บอกอยู่ยาและมื้อนั้นซุ่มเบาพรปนามาเฮาก็เว้าใหม่ได้เบียร์กับเอ็มร้อยใครแน่ คำกวนน้อยกับกระป๋องกับกวดพอดีโลก
กินใส่กันเป็นยา
เป็นมันมีแห้งตัวนี้นะ
โอ้
คำตัวเอ็มร้อยนี่ก็ได้อยู่มันหาจากเสียสุขภาพพระเจ้าว่าหักประตูเนี่ยก็เป็นงานเป็นดอกคนดีก็กินไม่ได้พออยู่เลยหมู่ว่าเมาทันทีบ่เบิดมือก็ได้ของปุ่นเนาะ วางดำหน้ากรุบๆนะเบิดมือหนึ่ง 13,000 13,000นะเอ็มร้อยปัดแพงเนี่ยเนาะ
โอ้คนกับเหล้าบ่
คนกับเหล้าเหล้าพัดห้าตัวนี้แปดมันแปดได้ในบ้านเฮาเนี่ยคำห้านเวียดเนี่ยหกแล้วก็ ของผู้เฒ่าดำนากายว่าใช่เนาะ ลางเทื่อก็ดำมากลางคืน
เฮ็ดอะไรใต้โคมดำเลย
โคมชนะภาคโลดแหละ
พี่น้องเอ้ย
โยม ก็เสวานั่นก็บ่แม่นว่าเว้าเนาะ กล้าพระหับจ้างโลกาหลายเนาะคือย่านมันติ้งมันยังนะดำ ค่ำแล้วก็ขึ้นแล้วเมียเนาะตัวได้ ลางเทื่อก็บ่ขึ้นเนาะกินข้าวพุ่นแล้วพอได้กินตอนเพลแล้วก็จะพอไป ลางเทื่อก็7 8 9โมงพอจะได้ขึ้นนะ
หรือว่าดุนี่บ่เนาะจังมัดใจชาวๆได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
จังว่า
หรือว่าเสน่ห์ตัวนี้บ่เนาะ
มันก็บ่แม่นดอกหรือว่าแนวใดละ
เอา เล่าเว้าสู่ฟังดูหน่อยหนึ่งกันมื้อที่น้องจิมมี่ตกลงปลงใจว่าสิอยู่นำนี่ไปเฮ็ดได้ไปเว้าแนวใด
จังว่า
จื้ออยู่บ่ไปเว้าไหน
บ่ได้เว้าบ่ได้บ่ได้เว้าเพราะความนะ
ดึงแขนรถ
บ่แล้ว มีแต่ว่าหรือว่า
อยากสร้างครอบสร้างครัวนำสิบ่เว้าสิบ่
พ่อแม่หรือว่าพ่อแม่ก็จะเว้าบ่จักแล้วเนาะเฮาก็บ่จักเอาสินะ กันสิเอาแล้วก็เว้ากันตกลงกัน
โอ้
เทิงอันพ่อเฒ่าตานายหั่นนะ
เอาอันพ่อกับแม่เพิ่นบ่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นนะ
เทิงอะเทิงอะน่ะบ่าวเจ้าชิดกับเจ้าแหละเนาะ
คันสิเอาอลีกะเอาเงินเอาคำมาเสียขะดอกขะดองสิบ่ ประตูพายก็เลยเสียตามที่เพิ่นเว้า
5 มื้อแล้วก็เว้า แต่งงานโลดอะ
เท่าไรค่าดองเท่าไรอันนั้นเพิ่นเอา
เว้า ก็ว่าหลายเติมมันแหล้วเนาะ บ่ได้มีหยังว่ามีแต่เงินนี่แหละว่า มันบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเช่าแล้วตัวเองว่าทางนี้ก็ยากแหละเนาะ ก็จะได้หับเอาอะนะ ค่าดองก็ ว่าแสนแล้วของบ่ได้เบิดดอก
แสนบาท โอ้
เขาว่ามันยังแพงอันนี้มันยังถูกโพด คำมาที่ตามประเพณีเรื่องบ่ได้พอคุ้มค่าได้ค่านางเงิน25 ล้านมันจะลายไปทางเนาะ
เนาะ
ลาวเทิงน่ะเด้อเชียวเว้าขอก็เฮาบ่ได้ขอเขาเจ้าเว้าเองลาวเทิงนี่เขาไม่ได้แท้ได้แต่เก่านะ ในบ้านนี่งัวตายควายเป็นได้ บ้านนี่อันกกหักไม้บ่ได้หยอกได้ทางลาวเทิงน่ะได้
น้องจิมมี่นี่ชนเผ่าละเทิงบ่
เออชนเผ่าลาวเทิง
โอ้
นั่นบ้านนาดอกเขียนเนาะลาวเทิงเราเขียนดงมือยางนะ และเฮ็ดธรรมดาอันนี้ก็ หลายคนก็ตีมันก็ได้ขะดองน้อยแท้เขาเว้ากับลูกเว้ากับแม่ใหญ่หันได้
โอ้
ธรรมดามันคำ2 บาทนี่มันก็60,000แหละเนาะ
โดย
คะแมนมันนะอันนี้คำก็บ่ได้มีนะทอได้ตามห้างตามไห้หาหุ้นเท่านั้น
โอ้
ไปซื้ออยู่ชิโน 1,700 เป็น 1,800
สายนิ่งสายแน่นกันเนาะ
คือสิแม่นแน่นั่นแหละอย่างว่าทาง FC พอได้เว้าก็เว้าอยากเว้าก็เว้าพลังคนก็เว้าธรรมดา
เฮาก็ห้ามบ่ได้เนาะ เฮาก็ห้ามบ่ได้
พลังคนก็เอ้ยนั่นนั่นนี่ ความพัวพังธรรมะเฒ่าแก่เขาบ่ได้เว้าได้ เขาว่าบ่ต้องเว้าเล่าเนาะของอันชายนิ่งชายแนนเรา
เอาเนาะ
สั้นตะกี้ทาง FC หลายคนก็หรือว่า FC บ่หรือว่าในบ้าน
ໃນບ້ານນີ້ກໍເວົ້າຢູ່ບໍ່?
ຫຼາຍຄົນກໍຊິເວົ້າກະເບິ່ງ ຄົນລາງຄົນວ່າແມ່ເຖົ້າເປັນໜີ້.
ໂອ້
ນີ້ໄດ້ກໍເວົ້ານະ.
ໄອ້
ບໍ່ ຫາວ່າແມ່ເຖົ້າບໍ່ໄດ້ເປັນໜີ້ດອກ ລະຄົນຊາຫັ້ນນະ. ຄຳແມ່ເຖົ້າເປັນໜີ້ ຄຸ້ມໃຫ້ມັນເອົາ ມັນກໍວ່າ ໂອ້ຍ ເຈົ້າຢາກເອົາກໍເອົາເດີຫັ້ນນະ. ຄຳບໍ່ແມ່ນວ່າມັນເອົາໄດ້.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ຈັ່ງວ່າບໍ່ໃຫ້ເຊື່ອໃຜເນາະ ມາເຫັນລະ ວ່າອັນແມ່ເຖົ້າເປັນໜີ້ບໍ່ ເພິ່ນຊິເປັນໜີ້ເຮົາໄປສັງ ເຮົາບໍ່ໄດ້ມີເງິນມີຄຳ. ຄຳຜູ້ລາງຄົນບໍ່ມີທາງອອກ ມັນຜູກຄໍຕາຍໄດ້ຊ່ຳນີ້ ຄຸ້ມໃຫ້ເອົາຊ່ຳນີ້ ຄຳມັນເອົາບໍ່ໄດ້ນະ.
ແສດງວ່າ
ສະແດງວ່າສະແໜນຊະນີ້
ລາວກໍມັກເຈົ້າຄືກັນ ມັກຮັກຄືກັນເນາະ.
ມັນກໍວ່າ ລາວກໍວ່າເອົາໄດ້. ໃຊ່ກໍເອົາໄດ້.
ເອົາ ດຽວຊິຖາມອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ບາດນີ້ນີ້ ເລີຍຕົກລົງປົງໃຈຢູ່ນຳກັນ ຖ້າຄູ່ມື້ນີ້
ເທົ່າຄູ່ມື້
ແລະມີລູກບໍ່? ມີລູກນຳກັນຢູ່ບໍ່?
ອັນ ບໍ່ ເພິ່ນວ່າບໍ່ເອົາລູກນີ້ ແຕ່ກີ້ ມັນເປັນກະ ລາວວ່າລາວນະເປັນຄົນບໍ່ແຂງແຮງນະ. ເປັນຄົນບໍ່ລຸກບໍ່ລະ ກໍເລີຍລູກແຮງຍາກລາວຂ້ອຍນະ ກໍບໍ່ສະບາຍທີໜຶ່ງກໍບໍ່ເວົ້າແລ້ວລາວເນາະ. ຄົນເລີຍລະ ກັບຄົນເສຍອັນນັ້ນ ລາວຕົກເຮືອນແຕ່ນ້ອຍ ສອງຄືນຈະໄດ້
ຈັກຟື້ນ
ຈັ່ງຟື້ນ ໄປໂຮງໝໍແກ້ງກອກກໍບໍ່ໄດ້ຟື້ນ. ອີເຮືອນໝູ່ຮານແຕ່ກີ້ມັນກໍເຮືອນໃຫຍ່ແຫຼະ ກໍປຸກເຮືອນໄຟຈະພຸ້ນແລ້ວກໍເຮັດຄົວໄປຫັ້ນເນາະ.
ໂອ້
ແລ້ວກໍຕອກໄມ້ສາວແຫຼະ ຄື
ໄຕ່ໄປເນາະ
ໄຕ່ແລ້ວ ອັນນີ້ມັນມານັ້ນແຫຼະ ນັ່ງຫຼິ້ນນັ້ນແຫຼະ ລາວວ່າອີງທີ່ໄມ້ມັນກໍຊິດອກ ຫຼືວ່າຕະປູດອນນະເນາະ.
ໂອ້
ກໍວາງລົງທາງງາຍພີ້ໂລດ.
ອ່ະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສະຫຼຸບງ່າຍໆ ກະຄືພໍ່ຕູ້ເພິ່ນເວົ້າ ກະມື້ນີ້ກະຂອບໃຈເນາະພໍ່ຕູ້ເນາະ.
ເຈົ້າ
ມານັ່ງຫຼິ້ນນັ່ງຫົວນຳກັນ ພີ່ນ້ອງ ກໍຄືວ່າຫຼາຍໆຄົນກໍຊິຄິດແຕກຕ່າງກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ເຮົາກະຫ້າມບໍ່ໄດ້ເນາະ ເລື່ອງຄວາມຮັກ ຫຼືວ່າເລື່ອງທີ່ວ່າເພິ່ນພໍໃຈລະຫວ່າງສອງຄົນນີ້ຢູ່ນຳກັນເນາະ ລະຫວ່າງນ້ອງຈິມมี่ ແລ້ວກໍພໍ່ຕູ້ເພິ່ນ ສິ່ງທີ່ເຮົາເຮັດໄດ້ ຫຼືວ່າຕຸສິດນີ້ເຮັດໄດ້ ກໍຄືວ່າເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງພໍ່ຕູ້ກັບນ້ອງຈິມมี่ ໃຫ້ຮັກກັນດົນໆ ຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ເຮົາຊິມາເວົ້າວ່າ ໂອ້ຍ ຜູ້ເຖົ້ານີ້ຄືໄດ້ເມຍເດັກນ້ອຍ ມັນບໍ່ງາມ ບໍ່ຄື ມັນບໍ່ຄື ເບິ່ງມັນບໍ່ງາມ ມັນບໍ່ແມ່ນພີ່ນ້ອງ ມັນເປັນຕາມທີ່ວ່າເທວະດາ ຫຼືວ່າສາຍນິ່ງສາຍແນນເພິ່ນລິຂິດໄວ້ແບບນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມັນຫຼີກບໍ່ໄດ້ຢູ່ແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າ ເພາະວ່າຄືເພິ່ນເວົ້າ ຄັນວ່າເມຍເພິ່ນນີ້ບໍ່ຢາກຢູ່ນີ້ກະບໍ່ມີໃຜຫ້າມໄດ້ ພໍ່ຕູ້ພາຍນີ້ກະຫ້າມບໍ່ໄດ້ ຄັນວ່ານ້ອງຈິມมี่ນີ້ບໍ່ເຕັມໃຈຢູ່.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນກໍອາດຈະມັກຮັກກັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ປະມານນັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົ້າ ຂອບບຸນຂອບຄຸນ FC ຫຼາຍໆຄົນຫຼາຍໆທ່ານເດີພີ່ນ້ອງເດີ ທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມ ແລ້ວກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທັງຕູ້ສິດ ແລ້ວກໍຕູ້ວຽງ ພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວກໍຝາກພີ່ນ້ອງເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງພໍ່ຕູ້ພາຍນຳແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຂໍໃຫ້ພໍ່ຕູ້ພາຍມີສຸຂະພາບແຂງແຮງແບບຊີ້ເດີ ຕະຫຼອດໄປ ພໍ່ຕູ້ເອີຍເນາະ. ເນາະ ມີເມຍນ້ອຍນີ້ກໍຕ້ອງຮັກສາສຸຂະພາບໄດ້ ໝັ່ນຕວດເຊັກຮ່າງກາຍ ບໍ່ແມ່ນວ່າມີເມຍນ້ອຍ ບໍ່ແມ່ນວ່າໄປມີອີກຜູ້ອື່ນຜູ້ໜຶ່ງໃດ
ບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ
ບໍ່ໄດ້ໃດ
ໂດຍ
ນ້ອງຈິມมี่ เน็กเรียบร้อยเด้ มีเมียผู้เดียวนะมีเมียเด็กน้อยเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็
ทั้งประตู
เป็นกำลังใจให้พ่อตู้
เจ้า
ก็ขอให้พ่อตู้ ฮักกันแบบนี้ไปดนๆและก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทั้งตู้เวียงตู้ชิดและก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็บ่ข้ามโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อ
โดย
เนาะเฮากะเปลี่ยนจากไปหาเปิดใจผู้สาวผู้สาวมื้อนี้ก็มานั่ง ลิ้นนั่งหัวว่าสิมาขอของดีนำประตูเพิ่นนี่แหละพี่น้องว่าสิมาขอเสน่ห์เพิ่นหักบ่ให้ซับพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นบ่ให้อ่ะ มีแต่เฮากะสิให้กำลังใจกันว่าตู้เวียงจะเอาเงินให้พอตู้เพิ่นซื้อเอ็มร้อยบ่เอาเพิ่นค่อยกะสิให้ก่อนให้เพิ่น
โดย ซื้อเอ็มร้อยป่ะ
เอ็มร้อยเอ็มร้อยชื่อ เอ็มร้อย มีแฮงเฮ็ดเวียกเนาะ เวียกน้ำกลางคืนก็เฮ็ดเวียกยังเฮ็ดเวียกแข็งแรงอยู่บ่คุมื้อนี้
แม่นนะ
โอ้
แข็งอยู่
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ตามเนาะอิงตาม สุขภาพไขมัน
เงินบาทได้ชื่อเป็นอยู่บ่เงินบาทชื่อได้อยู่บ่ จักชื่ออยู่บ่
โอ้ยก็ฮู้จักแหละ
เอาเงินบาทให้ก็ได้พี่น้องเนาะ50 บาท
ไปอยู่เมืองไทยก็10 กว่าปีแล้วเนาะ
เนาะเท่าไรได้เท่าไรเดี๋ยวนี้อันนี้ได้เท่าไรมื้อนี้
คำเขาไล่เต็มก็ ลายไปได้
25 25 30บ่
30
ใน30
30นะ
เต็มกับ30ปลายพันน้อย
อ่ะ
เมื่อนั้นบ่าวเล่าพาเพิ่นเอาให้ว่าโอ้ยบ่มีเงินไป เสียประกันภัยไปให้100พอดีน้องกิมมี่เอาไปใส่อันนั้นแล้วก็ได้60ได้60นี่ได้100
โอเคพี่น้องพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสบายดี ปิดคลิปให้แน่ตู้
โดย